สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ เอ่อก่อนอื่นเลยผมก็ จะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า จากที่ผมได้ซื้อตู้เย็นของ Hisense เนี่ยครับ มา น่าจะประมาณสักสิบวันได้นะครับ ที่จากจากการที่การลองใช้เนาะ เอ่อโดยพบว่า ตู้เย็นตู้นี้ มีทั้งข้อดีและข้อเสียเลยนะครับผม เอ่อ เดี๋ยววันนี้ ผมจะมาแจ้งทุกคนให้ทราบว่าข้อดีของมันนี่คือยังไงนะครับผมแล้วก่อนอื่นบอกก่อนว่าไอ้ตู้เย็นตัวเนี้ยต้องต้องทนอีกครั้งเนาะ อ่าผมซื้อมาใน ช่วงนั้นเป็นช่วง หกจุดหก เนาะ ผมซื้อผ่านทาง แอปออนไลน์แอปหนึ่งนะครับผมซึ่งได้ราคามาประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า บาท เอ่อ ผมคิดว่าตู้เย็นตู้เนี้ยมันเหมาะสำหรับ คนที่อยู่คนเดียว ในห้องพักที่เล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับผม จากที่การใช้งานมาประมาณสักสิบวันเนี่ย โดยพบว่า ตู้เย็นตู้นี้ ทำความเย็นได้ดีนะครับ มีการปรับระดับความเย็นได้ตามที่เราต้องการ และสามารถ แช่ของได้เยอะพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผม นี่ผมก็จะอาจจะรกหน่อยนะครับเพราะห้องมันเล็กนะครับผม อาจจะยังไม่มีอะไรแช่เยอะนะครับอาจจะมีน้ำไว้แค่ดื่ม นิดหน่อยนี่น้ำอารมณ์เนาะ ส่วนช่องแช่แข็งเนี่ยก็มีแช่หมูไว้บ้างไว้กินกับมาม่าเนาะ เอ่อเอาเป็นว่าข้อดีของมันก่อนเนาะ ข้อดีของตู้เย็นในตัวนี้นะครับผม เป็นตู้เย็น Hisense สามจุดสี่ คิว นะครับผม สามจุดสี่ คิว ข้อดีของมันเนี่ย ซึ่งพบว่า ถ้าเทียบกับคู่แข่งไม่ใช่คู่แข่งสิ ถ้าเทียบกับ ตู้เย็นตามท้องตลาดทั่วไปตามยี่ห้อที่แบบดังๆนะครับตามที่ตามที่ยี่ห้อที่แบบตามท้องตลาดเขาใช้กันเนาะ พบว่าผมว่าตัวเนี้ย มีข้อดีตรงที่ การควบคุมของเสียงเสียงการทำงานของเครื่องเนี่ย ผมว่าดีมากเลยอ่ะซึ่งมันน่าแปลกใจ ว่าทำไมตู้เย็นตู้แค่นี้สามารถ ควบคุมเสียงของตู้เย็นได้ดี ผมต้องบอกเลยว่าโดยส่วนตัวนะผมมองว่า มันเงียบมาก กับที่ผมเคยใช้ตู้เย็นแบบตู้เย็นตาม ยี่ห้อตามแบบเจ้าตลาดเนาะ เออซึ่งนั้นมันยังมันยังมีเสียงการทำงานของคอมคอมเพรสเซอร์ค่อนที่จะค่อนที่จะได้ยินเนาะเวลาเรานอน นอนอยู่ในห้องเนี้ยเงียบๆเนี่ยมันยังได้ยินการทำงานของมันเนาะแต่ไอ้ตัวเนี้ย มันจะไม่ได้ยินการทำงานของมันเลยเราจะได้ยินการทำงานของมันก็คือตอนที่มันตัด ตัดการทำงาน มันจะดังแต๊ก แล้วก็เงียบ ซึ่ง ผมเนี่ยแปลกใจมากว่าเฮ้ยทำไมมันเงียบขนาดนี้ อันนี้ก็บอกกันนะว่าผมผมไม่ได้อวยนะคือแบบวิจารณ์ตามตรงเนาะ ใช้งานมาสิบวันเนี่ย เอ่อข้อดีอ่ะคือการเก็บเสียง ส่วนเรื่องความเย็นเนี่ยโอเคก็คือเย็นตามปกติของตู้เย็นทั่วไปแหละผมมองว่าคือมันก็ทำความเย็นได้ดี ส่วนข้อเสียตรงนี้นะครับซึ่งเพราะว่าตามที่ผมสำรวจดูนะ ก็ดูในคู่มือได้ด้วยนะมันไม่มี เอ่อช่องแช่แข็งนะครับเป็นช่องแช่แข็ง มันไม่มีปุ่มกดละลายน้ำแข็งนะครับซึ่งในอนาคต มันถ้าเกิดมีน้ำแข็งเกาะเยอะๆเราจะ เราจะละลายยังไงอ่ะมันต้องถอดปลั๊ก ถอดปลั๊กไฟแล้วก็เปิด ประตูทิ้งไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ เอออันนี้คือข้อเสียนะที่ผมเจอเนาะ ส่วนอย่างอื่นไม่มีเนาะวัสดุแข็งแรงแข็งแรงดีนะครับคือแน่นหนาแข็งแรงดี ใช้งานได้ดี ความร้อนของตัวเครื่องผมว่าก็ไม่ได้ร้อนนะมี มีอุ่นมีร้อนนิดหน่อย ไม่ถือว่า ว่าแบบร้อนจีเนาะ เออแล้วก็อีกอย่างเวลาเวลาเราตั้งตู้เย็นเนี่ยคือผมอาจจะ อาจจะขอแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะเวลาเราตั้งตั้งตู้เย็นเนี่ยให้ห่างจากผนังเนาะด้านหลังจะได้ ให้ห่างห่างจากผนังหน่อยนะครับเพื่อที่มันจะได้ระบายอากาศหน่อย ด้านข้างด้วยก็ดีเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็เว้นว่างไว้ ให้มันระบายความร้อน ก็เอาเป็นว่าผมมองว่า คุ้มค่าคุ้มราคา กับเงินที่เราจ่ายไปนะครับ ซึ่งมองว่า เป็นตู้เย็นที่เหมาะสำหรับคนที่อยู่แบบ หนึ่งคนหรืออาจจะเหมาะ กับคนที่แบบกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะกำลังจะ มีแฟนมาอยู่ด้วยอยู่สองคนเนี่ยผมว่าโอเคนะคือเราไม่ได้แช่อะไรแบบที่แบบหนักหน่วงเนาะเหมือนตู้เย็นใหญ่ๆทั่วไปเนาะ มันก็จะสะดวกสบายเวลาเราที่แบบ มีการย้ายการทำงาน มีการย้ายที่พักมันก็จะแบบ ขนไปง่ายหน่อย อันนี้ผมสามารถแบกคนเดียวได้นะครับตอนที่ พนักงานมาส่งของอ่ะ ผมผมแบกแบกขึ้นมาเองเนาะ น้ำหนักมันจะอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าโล น่าน่าประมาณยี่สิบนิดๆนะครับ ซึ่งซึ่งเราเราสามารถอุ้มคนเดียวได้สำหรับผู้ชายนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ดี และตามตามที่คลิปคลิปแรกที่ผมลงไปอ่ะคือคลิปที่แกะแกะกล่องนะที่เอ่อเป็นการรับสินค้าวันแรกครับมันก็มี มีเอ่อคนที่เข้ามาสอบถามอยู่สองท่านเนาะ เอ่อบอกว่าของพี่ความเย็นพี่ปรับเท่าไหร่ ของหนูทำไมไม่เย็นของหนูตรงช่องน้ำแข็งมัน มีน้ำไหล เอ่อโดยส่วนตัวเนี่ยที่ผมใช้ใช้เครื่องเครื่องนี้มา ไม่มีอาการอย่างที่ที่ที่น้องเขาถามมาเนาะแต่แต่ผมก็บอกน้องว่า ความเย็นที่ที่ผมปรับอ่ะมันจะอยู่ประมาณระดับที่ห้าและหก ก็เป็นเป็นระดับที่แบบ ผมมองว่ามัน เป็นความเย็นที่แบบกำลังพอดีสำหรับผมนะครับ แล้วก็มีอีกอีกท่านหนึ่งก็ได้ถามมาเช่นกันนะครับ ว่าบอกว่า พี่มันมีที่กดละลายน้ำแข็งไหมผมก็ได้ตอบตอบตอบพี่คนนั้นไปเนาะบอกว่า จากที่ผมสำรวจมา ไม่พบปุ่มกดกดละลายน้ำแข็งนะครับ อาจจะเป็นข้อเสียของตรงนี้ หรือว่าอาจจะมีก็ได้นะผมอาจจะดูข้อมูลคู่มือแล้วไม่ละเอียด แต่ผมก็มองดูภายในนะสำรวจมันไม่มีปุ่มไหนที่แบบจะเป็นปุ่มที่แบบกดละลายน้ำแข็งนะครับ ไอ้ตรงนี้ ก็อาจจะแบบ อาจจะได้ได้อย่างเสียอย่างเนาะ เออได้ราคาที่มันถูกที่ใช้งานกระทัดรัด <coughs> แต่อาจจะมีข้อเสียในบางจุดเนาะ แต่โดยรวมเนี่ยผมว่าโอเคนะดี มีรูปทรงที่สวยงาม เป็นสีที่แบบเป็นสีพื้นๆที่โอเคเหมาะเหมาะนะโดยโดยโดยส่วนตัวผมชอบนะสีเนี่ย เออมีกระทัดรัดวางก็ใช้พื้นที่ไม่เยอะ เอ่อสำหรับใครที่แบบ กำลังคิดว่าเอ้ยต้องการแบบตู้เย็นประมาณนี้อย่างเงี้ยก็ สามารถเข้ามาดูคลิปนี้ได้นะครับ ผมมองว่าโอเคมันเหมาะมันเหมาะสมกับห้องเล็กๆกับจำนวนเงินราคาที่เราจ่ายไปอ่ะมัน มันไม่ได้มาก ถ้าเกิดเราผมผมมองว่าถ้าเกิดใช้ไปแบบ สักปีหนึ่งอ่ะผมว่าก็คุ้มแล้วนะ อืมแต่จริงๆแล้วผมมองแล้วน่ามันน่าจะใช้ได้ใช้ได้หลายปีอะครับเพราะพอดูจากสภาพการทำงานของมันเนี่ย มันดี มันรู้สึกเงียบอะคืออยู่ในห้องคือมันไม่ได้มีเสียงรบกวนเราเวลาเรานอน มันจะไม่มีเสียงการทำงานนั้น ของตู้เย็นนะครับ ซึ่งผมแปลกใจนะแรกๆใช้มาเลยแปลกใจ ต้องยอมรับว่า เป็นตู้เย็นที่แบบผมเพิ่งเปิดใจซื้อนะครับปกติก็จะมองไว้แบบยี่ห้อตามท้องตลาดเนาะยี่ห้อที่ที่เขาดังๆกันเนี่ยที่เราแบบคนคนส่วนใหญ่ก็จะใช้กันแต่นี่ก็เลยลองเปิดใจดู ก็อนาคตเนี่ยไม่แน่ผมอาจจะมองแบบทีวี เพราะผมผมก็ได้เอ่อเข้าไปดูเนี่ยมันก็มีทีวีเขาก็ออกแบบดีไซน์มาสวยเหมือนกันอาจจะต้องเปิดใจลองอีกอีกสักอย่างหนึ่งก็คืออาจจะ ซื้อทีวีส่งกลับไปบ้านนะบ้านนอกที่บ้านนอกยังไม่มีทีวีเนาะเป็นทีวีรุ่นเก่า เอ่อ ก็ ขอบคุณนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับผมตั้งแต่คลิปแรกแล้วก็หวังว่าคลิปนี้ถ้าเกิดคนใดแล้วชอบถูกใจก็ช่วยกดถูกใจให้ด้วยนะครับผม คอมเมนต์มาถามก็ได้นะครับอันไหนที่ผมรู้ผมก็จะตอบให้นะครับผม แต่ต้องบอกตรงนี้ก่อนว่าคือผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านตู้เย็นเนาะ แล้วก็ไม่ใช่แบบ ยูทูบเบอร์นักรีวิวสินค้าที่แบบเป็นมือโปรนะไอเราก็ทำไปเพื่อแบบมีเวลาว่างซื้อสินค้าอะไรมาก็อาจจะ ถ่ายแล้วก็ลงไว้เผื่อเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมฝาก กดไลค์ให้ด้วยก็ดีนะครับผมเผื่อมีคนติดตามเพิ่มขึ้น อาจจะ มีความพยายามที่จะไปทำคลิปอื่นอีกนะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับผมสวัสดีครับ